วันนี้เราจะพามา ดูวิธีโน้มช่อนะคะ โอ้อันนี้ไปไหนดี อันนี้ลูกใหญ่แล้วเนี่ย ลูกใหญ่แล้ว ถ้าจะโน้มเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะอย่าเกินนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวพอใหญ่แล้วแข็งก็ยาก นี่ ค่ะ ลูกโตแล้ว ขอดูวิธีมัดก่อน นี่ค่ะ ถ้ามียางยืดเราใช้ยางยืดนะคะแต่ไม่มีก็เป็น เชือกเป็นฟางอะไรก็ได้แต่เชือกฟางมันจะขยายตัวไม่ค่อยได้ มันจะยืดออกไม่ได้ค่ะเราต้องมาคอยดูเดือนสองเดือนต้องมาดูให้เขาทีหนึ่งเพราะเราจะมัดไว้อย่างเงี้ย ประมาณ5 เดือนเนาะนับแต่วัน4 เดือนเนี่ยนับแต่วันนี้ไปเพราะตอนนี้มันอายุเดือนกว่าๆใช่ไหมพ่อวันที่เท่าไหร่นะแอบดูสิ
วันนี้วันที่13เดือน3 68
นี่เดือนกว่าแล้วเดือนหน่อยๆแล้วเดือน2 วัน 3 วันแล้ว นี่ค่ะลูกก็เริ่มโตแล้ว นี่ อย่างนี้ เนี่ยแล้วยางเนี่ยมันจะยืดออกเรื่อยๆเพราะว่า นับจากวันนี้ไปจนกระทั่งเก็บเกี่ยวอะ ก้านนี่ก็จะใหญ่ขึ้น เนาะขยายใหญ่ขึ้นเหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะแบบนี้นะ